มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Honda CRV Gen สี่ นะครับลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการสำรองเพิ่มการหายนะครับ ตอนนี้ช่างกุญแจชินมาถึงที่บริการให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนจะส่งมอบเราจะทดสอบนะครับว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า ตัวนี้ของเราเป็นแท้ศูนย์เลยนะครับในเรื่องของรีโมทนะครับรับประกันยาวๆ ไม่ร่วงไม่หายนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เราจะทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ของเราที่โปรแกรมขึ้นนะครับ อันนี้ล็อกสังเกตไฟขึ้นเสียงกรลั่นนะครับ ปลดล็อกโอเค ดึงอ่าของเดิมของลูกค้าอ่าล็อก ล็อกอยู่นี่ครับอ่าล็อกปุ่มดำๆนิดนึงปลดล็อกโอเค เราจะมา test ระบบของสตาร์ทนิดนึงครับตัวนี้เป็นระบบ immobilizer ถ้าไม่ลงทะเบียนรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ วางดอกแท้ไว้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับ กดเหยียบเบรกมือ เก็บเบรกไว้ ไอ จี on เรียบร้อย เป็นอันว่าเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับ สมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของ Honda CRV นะครับอ่ะ test ตัวเดิมด้วยก็ได้ครับ เสียบกุญแจเข้าไปเหยียบเบรกบิด ไอ จี on เรียบร้อยทั้งคู่นะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Honda CRV Gen สี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครได้ไปตัวนี้สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องของการขับขี่สมรรถนะคุณภาพสวยงามนะครับส่งมอบครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่าลอง test ดูลอง test ดูตัวใหม่ครับตัวใหม่
ขอบคุณครับ
ลอง test ดูดิยิงรีโมทกดปุ่มสตาร์ทของเราต้องมั่นใจให้มั่นคง สุดยอดมากนะครับหารีโมทลองยิงดู กดที่ล็อกไหมโอเคลั่นประตูดึงไม่ออก unlock โอเค เรียบร้อย สุดยอดมาก ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ โทรมาเบอร์นี้นะครับ มี mobile วิ่ง support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถึงไหนถึงกัน ขอบคุณครับ